โอเคครับผมก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับผมฝากติดตามนะครับช่องสำรองของผมด้วยนะครับผมช่อง Chokun วี สอง นะครับซึ่งช่องช่องนี้นะครับผมก็จะมีอัพคลิปวิดีโอสอนหาเงินออนไลน์นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมแจก True Money Wallet ในช่องช่องนี้ด้วยนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่ยังไม่ได้ติดตามช่องนี้นะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามช่อง Chokun วี สอง ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับก็คลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยผมก็มีเกมนะครับผมในการหาเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet นะครับจะมาแนะนำกันเนาะโดยก่อนที่จะไปดูเกมเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดบันทึกการแลกบัตร True Money ให้ดูก่อนนะครับผมอ่ะนี่นะครับผมจะเป็นบัตร True ห้าร้อย บาทนะครับที่ผมได้ทำการรับมาล่าสุดเลยนะครับผมมันก็จะมีรหัสตรงนี้เนาะก็เดี๋ยวรหัสตรงนี้เนี่ยผมจะนำเข้าไปเติมในแอป True Money Wallet ให้ดูเลยนะครับผมว่ามันสามารถเติมได้จริงหรือเปล่านะครับสำหรับเกมเกมนี้เนาะก็นะครับเดี๋ยวเรากดคัดลอกแล้วก็ไปเติมในแอปกันนะครับอ่ะนี่นะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่ในหน้าของแอป True Money Wallet แล้วนะครับก็ให้เรานะครับทำการวางนะครับผมรหัสที่เราทำการคัดลอกมาเมื่อกี้นะครับลงในแอปนะครับผมแล้วเราก็กดถัดไปนะครับอ่าเรากดยืนยันเลยนะครับผมอ่ะเรามาดูกันว่าจะได้จริงหรือเปล่านี่นะครับผมก็ได้รับเงินนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้รับข้อความนะครับผมนี่นะก็ได้รับเติมเงินจำนวนห้าร้อยบาทนะครับผมมีค่าธรรมเนียมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทก็ได้รับจริงๆเนี่ยอยู่ที่เอ่อสี่ร้อยกว่าบาทนะครับผมอ่าอ่าสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับก็ถือว่าเป็นแอปที่จ่ายเงินจริงนะครับผมสำหรับแอปแอปนี้เนาะก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่ามันเป็นแอปอะไรแล้วก็มีวิธีในการหาบัตร True Money เข้ามาเติมในแอป True Money Wallet ได้ยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับโอเคนะครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาเกมนะครับผมโดยเกมเกมนี้มีชื่อว่า Happy Dummy นะครับผมเป็นเกมค่ายเดียวกับเกมไพ่แคงหรรษานะครับซึ่งรูปร่างหน้าตาเนี่ยก็จะคล้ายคลึงกันเลยเนาะก็คือเป็นทางผู้พัฒนาเกมคนคนเดียวกันนะครับผมก็เกมนี้เนี่ยเพิ่งเปิดตัวมานะครับผมเป็นเกมเกี่ยวกับดัมมี่นะครับก็อันแรกเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับไพ่แคงนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นดัมมี่นะครับก็ในส่วนของการล็อกอินนะครับเข้าสู่ระบบมันสามารถล็อกอินได้ทั้งหมดสามช่องทางนะครับผมโดยช่องทางแรกเนี่ยจะเป็นการล็อกอินผ่านบัญชี ไลน์ นะครับช่องทางที่สองจะเป็น Facebook นะครับแล้วก็ช่องทางสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการล็อกอินผ่านบัญชี Google นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเลือกล็อกอินตามความสะดวกของเพื่อนๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในแอปพลิเคชันนี้กันนะครับผมโอเคครับก็หลังจากที่เรานะครับทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับสิ่งแรกนะครับผมที่อยากจะให้เพื่อนๆนะครับไปกดกันก็คือการไปกดรับเพชรนะครับผมโดยให้เพื่อนๆนะครับมองที่มุมขวาบนนะครับผมมันจะมีเขียนว่าเชิญอยู่นะครับให้เพื่อนๆกดเข้ามานะครับ อ่า โดยด้านนี้เนี่ยก็จะมีนะครับผมช่องตรงนี้นะครับที่เป็นรูปมือเนี่ยจะให้เรานะครับกรอกรหัสเชิญนะครับ โดยหลังจากที่เราทำการกรอกรหัสเชิญแล้วเนี่ยเราจะได้รับเพชรฟรีทันทีเลยเนี่ยสามสิบ เพชรนะครับ ซึ่งเพชรในเกมเกมนี้เนี่ยก็สามารถนำไปใช้ในการ ลงแข่งทัวร์นาเมนต์นะครับ เพื่อเก็บสะสม coin มาแลกเป็นบัตร True Money หรือว่าค่าโทรนั่นเองนะครับ แล้วก็นะครับผมหลังจากที่เรากรอกรหัสโค้ดแล้วเนี่ยในวันถัดไปนะครับที่เราทำการล็อกอิน เราก็จะได้รับ coin ฟรีๆสองร้อย coin นะครับผมอ่ะก็อย่าลืมไปกรอกกันด้วยนะครับอ่ะนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดตนะครับในส่วนของกิจกรรมของเกมเกมนี้กันนะครับผมโดยกิจกรรมแรกนะครับที่ผมจะพามาดูนะครับ ก็จะเป็นในกิจกรรมนี้นะครับผมอ่ะ เป็นกิจกรรมการ เชิญเพื่อนนะครับ เชิญเพื่อนเล่นเกมนะครับผมโดยนะครับ ก็นี่นะครับจะเป็นขั้นตอนนะครับผม ในการเชิญเพื่อนนะครับอ่ามันก็จะมีขั้นตอนเขียนบอกไว้นะครับผมอ่าหลังจากที่เราทำการผูกรหัสเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้รับเพชรฟรีทันที สามสิบ เพชรเลยนะครับผมสำหรับการผูกรหัสเชิญเพื่อนนะครับ แล้วก็ นะครับจะมีในอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ จะเป็นกิจกรรม จัดอันดับการเชิญนะครับผมก็คือถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยเป็นสายเชิญเพื่อนนะครับ แล้วก็ เชิญเพื่อนมาผูกรหัสนะครับ ติด top นะครับ อ่า top สิบ ของ เกมนะครับ ก็จะได้รับของรางวัลตามนี้เลยนะครับ มีตั้งแต่โทรศัพท์ไปจนถึงสร้อยคอทองคำนะครับ อ่าแล้วก็ลำดับที่สามถึงลำดับที่สิบนะครับ ก็จะได้ในส่วนของ coin นะครับผมอ่า coin อันนี้เนี่ยก็จะใช้ในการแลกเป็นบัตรทรูหรือว่าเอาไปใช้ในการ เอ่อแลกเป็นบัตรเติมเงินมือถือก็ได้นะครับผม อ่ะนะครับผมนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผมฉลองเปิดตัวเกม Happy Dummy นะครับผมก็มีตั้งแต่นะครับกิจกรรมจัดอันดับจำนวนมือนะครับผมเป็นเหมือนการเล่นเนาะก็คือเล่นมากอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะได้รับอของรางวัลตามนี้เลยนะครับผม ระยะเวลาก็ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบ มิถุนายนนะครับอ่ะกิจกรรมจัดอันดับการเชิญเพื่อนนะครับผมรับมือถือ Oppo เอ สิบห้า หรือว่าจะเป็นสร้อยคอทองคำนะครับ แล้วก็กิจกรรมนะครับผม แจกรางวัลสำหรับการล็อกอินนะครับผมในช่วงระยะเวลากิจกรรมเนาะก็ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนะครับ ก็จะได้รับของตามนี้เลยเนาะแล้วก็จะกิจเป็นกิจกรรมนะครับผมเติมเงินนะครับ รับเงินคืนทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมสำหรับเกมเกมนี้นะ อ่ะนะครับผมแล้วก็ในส่วนของวิธีการเล่นนะครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับกดไปที่การแข่งขันนะครับที่เป็นรูป โล่สีทองทองนะครับมันก็จะมาโผล่หน้านี้นะก็จะมีเป็นทัวร์นาเมนต์ให้เรานะครับผมลงทะเบียนนะครับ โดยการลงทะเบียนเนี่ยก็จะใช้ตั้งแต่ เพชรนะครับยี่สิบเพชรหรือว่าอาจจะเป็นเหรียญทองนะครับซึ่ง เพชรกับเหรียญทองเนี่ยเราสามารถหาได้ฟรีจากการ ใส่รหัสเชิญหรือว่าจะเป็นการล็อกอินนะครับมันก็ทางเกมจะมีแจกอยู่แล้วนะครับแล้วก็นะครับถ้าเราลงแข่งทัวร์นาเมนต์ในแต่ละทัวร์นาเมนต์นะครับแล้วเราชนะการแข่งขันนะครับ เราก็จะได้รับรางวัลตามนี้เลยนะครับผมก็จะมีไปตั้งแต่บัตรเติมเงินมือถือนะครับเหรียญทองนะครับผมอ่าหรือจะเป็น ตั๋วต่างๆนะครับบัตรทรูนะครับผมมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยลองมาเลื่อนแล้วก็ลองลงสมัครกันดูนะครับบางทัวร์นาเมนต์เนี่ยอาจจะไม่ต้องเสียอะไรนะครับคือลงทะเบียนฟรีนะครับอย่างอันนี้เนี่ย ใช้จ่ายศูนย์ทองนะครับนี่นะครับผมก็กดลงทะเบียนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมอันนี้นะครับผมอ่ะนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งส่วนนะครับในการหาเพชรฟรีนะครับด้านบนเนี่ยที่เขียนว่าเพชรฟรีเนี่ยแค่เราทำการกดแชร์นะครับไปยัง ไลน์ หรือว่า Facebook นะครับเราก็จะได้รับเพชรฟรีเพิ่มอีกสามสิบเพชรนะครับซึ่งเพชรเนี่ยนอกจากนำไปแข่งทัวร์นาเมนต์แล้วเนี่ยมันยังสามารถนะครับผมนำมาแลกเป็นเหรียญทองได้ด้วยนะครับผมนี่ตามนี้เลยนะครับผมก็ ขั้นต่ำในการแลกก็จะใช้อยู่ที่สิบเพชรนะครับได้ หนึ่งแสน เหรียญนะครับสูงสุด หนึ่งหมื่น เพชรนะครับได้ หนึ่งร้อย เอ็ม หรือว่าหนึ่งร้อยล้านนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้า เพื่อนๆอยากจะหาเพชรเพิ่มนะครับก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการเติมเงินเข้ามานะครับก็จะมีเป็นโปรโมชั่นด้วยนะก็ ให้เพื่อนๆนะครับลองเลื่อนดูนะครับแต่ว่าเกมเกมนี้เนี่ยเขาแจกเพชรฟรีทุกวันอยู่แล้วนะครับก็ไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้นะครับสามารถเล่นได้ฟรีเลยนะครับผม โอเคนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องของผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ